ไม่ต้องสนใจลูกศรนะอยู่กึ่งกลางของตัวเองให้ได้ค่ะ เดี๋ยวสุดทางแล้วก็เลี้ยวซ้ายเหมือนเดิมนะคะเราก็จะไปเจอหลุมหลุมเดิมนะคะ แล้วตอนที่จัดรถงักงักอะค่ะได้มองมอเตอร์ไซค์ซ้ายขวาบ้างไหมคะแม่งูเอ๋ยอะไรอย่างเงี้ยนะ อันแน่กับเบรกด้วยเป็นไง ไม่ได้อยากเบรกนะคะแต่เท้ามันลั่นแล้วตอนเนี้ย
เอามันลั่นแหละ
ใช่ มองหาทางออกอย่าจ้องทางตันนะคะทำตามคำนี้ยังไงก็รอดค่ะ ตรงไหนไม่อยากชนอย่ามองค่ะหาแสงที่ปลายอุโมงค์ให้เจอและจ้องไปที่สิ่งนั้นนะคะว่าตอนนี้ชีวิตเรามันเจอความมืดมิดเลย ดูไกลไปถึงในป้อมตำรวจตรงนู้นนะคะที่มีเลข1155ตรงนู้นนะคะ
อย่างนี้พี่ชิดซ้ายไปไหมเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ถูกว่าอะไรจะคืนกำลังลุ้นอยู่เนี่ย แล้วก็เลี้ยวซ้ายตรงนี้เลยค่ะ ก่อนหมุนได้เช็คมอเตอร์ไซค์ในกระจกไหมคะว่าเขาเลี้ยวแทรกกับเราไหม เหมือนจะพยักหน้าแล้วก็ส่ายหัวต่อ
ไม่ ไม่ไม่เลย
พี่กังวลกับหลุมตรงนี้มากกว่าค่ะ เพราะตอนพี่เลี้ยวตรงนู้นพี่ก็ชิดทางนู้นแล้วตรงนี้พี่ก็ชิดทางนี้
เดี๋ยวนะ ใช่
แล้วตอนที่เซขวาไปเนี่ยเอียงขนาดนี้ได้มองกระจกขวาไหมคะ
อืมไม่ได้มอง เอาใหม่
ขับถนนจริงเอาใหม่ได้ไหม
เริ่ม
พี่รถเมย์คะเมื่อกี้ขอเอาใหม่ได้ไหมเดี๋ยวเราถอยไปกันที่เดิม <laughs> เพราะเมื่อกี้คือแบบงงอยู่ไงอะไรอย่างเงี้ยขอโทษพี่ด้วยนะ
อ่า
ใครผลักดิฉันเมื่อกี้ เราเหยียบเบรกแล้ว
นะ
นั่นแหละแล้วถ้ารถจอดอยู่ตรงนี้เราเหยียบเข้าไปยังคะ
เบียด
โอเคหนูอยากไปห้างมากเลยค่ะครู
มันต้องเร็วไปใช่ไหม
อันนี้เราหมุนเร็วไปอะค่ะ แล้วกันชนหน้าเราล้ำออกไปหรือยังคะได้ระวังรถซ้ายขวาไหม
เกินละ
แล้วทิศทางรถเนี่ยถ้าใครเห็นคิดว่าเราจะเลี้ยวขวาหรือเลี้ยวซ้ายคะ
เละแล้ว
แต่เลี้ยวทางนี้สับขาลอยกันข้างหลังเหมือนจะไปทางนู้น
<laughs> ตอนนี้เละแล้ว
เรียนกับคุณนะแสบสมองทุกคนนะคะต้องบอกเลย
ตอนนี้เละแล้วค่ะ
อย่างที่ก็บอกค่ะขับได้ขับเป็นไม่เหมือนกันไอ้ที่เราเคยขับมานั้นเขาเรียกว่าขับได้พอพารถออกไปได้ พอกลับบ้านก็มาชมตัวเองว่าโอ้ยโชคดีวันนี้กูรอดแล้ว แต่ถ้าวันนี้คุณขับกลับมาบ้านแล้วบอกว่าโอเควันนี้เราใช้ทักษะตรงนั้นนะเกิดเหตุตรงนี้แล้วเราชะลออย่างเงี้ยเราเลยรอดอย่างเงี้ยอย่างนั้นขับด้วยทักษะแหละ ตอนที่ดึงขวาออกไปก่อนจะเลี้ยวอ่ะได้มองกระจกขวาไหมว่าเรากระแทกใครหรือเปล่า มีมองโชว์ด้วยเป็นไงล่ะ
ไม่มอง <laughs> บอกคือจะมอง
ตำรวจคะเขาหยุดนิ่งเพราะคิดว่าเขาจะเปิดไฟเลี้ยวไหมด้วยค่ะเขาหยุดกลางถนนเลยค่ะ
อ่า อืม
แล้วก็อย่าไปเบียดตรงนี้นะคะ มองประตูป้อมตำรวจไว้ค่ะที่เขียนตัวเลข1155ที่ไก่ตัวใหญ่นี่บังอะค่ะแล้วมองล็อกประตูนั้นไว้เลยแล้วก็แตะเบรกช่วยก่อนที่เราจะเลี้ยวตรงนี้ต่ออย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มองทางนี้เลยนะมองรั้วไม้ไผ่ไว้เลยค่ะแล้วตรงนี้เป็นหลุมห้ามอ้อมหลุมนะแตะเบรกช้าๆให้มันลงช้าๆให้เป็นนะคะเผื่อถนนจริงรถเขาใช้ทางเขาอยู่แต่เราต้องขับเลนตัวเองที่เป็นหลุมจะได้ไปช้าๆได้ เนี่ยแตะเบรกไว้ด้วยแล้วมองไปข้างหน้าคือล้อให้ทันนะคะ นี่แหละแต่ถ้าให้ฝึกเลี้ยวซ้ายตั้งแต่แรกมันจะท้อเพราะมันยากกว่าเลี้ยวขวา นี่จะดึงขวาไปไหนคะนักเรียนแหมแล้วดึงซ้ายกลับมาแล้วไรเดอร์เหรอคะ จะใช้แค่พวงมาลัยวันนี้เอาพวงมาลัยก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมองกระจกแล้วกัน แล้วดึงขวาไปไหนคะ เนี่ยพวงมาลัยเนี่ย
มันจะเบียดหรือเปล่า
อ๋อโอเคค่ะดึงขวาทุกครั้งก็เบียดทุกครั้งอยู่นะฮะ เรามองเข้าไปในเต็นท์เลยค่ะ นี่ทุกครั้งต้องเลี้ยวได้อย่างนี้เลย อันนี้เราคือล้อเร็วไปมันก็เลยเอียงไปด้านนู้นนะคะเพราะเรากลัวจะเบียดทางนี้แต่ไม่เป็นไรเนี่ยค่ะแต่ก็เลี้ยวไปเรื่อยๆเหมือนเลี้ยวขวานี่แหละ อยู่กึ่งกลางล็อกที่เขาให้มาให้ได้ค่ะโดยอย่าไปเหยียบรถคันข้างๆนะ แล้วก็อย่าไปฉลับรถฝั่งนู้นนะคะ แล้วก็มองไกลเข้าไปในกองหินกองดินทะลุไปทางนู้นเลยค่ะ นี่แหละถ้าเรามองถูกมือมันจะรีบดึงมาให้เองว่าเฮ้ยเธอมันไม่ตรงเลนแล้วนะแต่ทุกครั้งที่มือมันทำงานช้าเพราะว่าเราดึงสายตาขึ้นไปอะค่ะช้าไป ขวาไว้อะค่ะแยกนี้ไม่มั่นใจก็มองขวามองซ้ายก่อนนะแต่รถต้องไหลไปเรื่อยๆด้วยนะคะ นี่แหละมองขวามองซ้ายไว้ เนี่ยมันคันสีเทาด้านซ้ายมาเนี่ยค่ะเราไม่แน่ใจเราก็รอที่เบรกก่อน เนี่ยแล้วก็จะเลี้ยวมาทางเราด้วยอย่างเงี้ยก็หยุดนิ่งๆก่อนเลย แล้วมีใครตามเข้ามาไหมถ้าไม่มีค่ะเราก็ค่อยๆขับไปค่ะเติมคันเร่งนะแล้วก็มองตรงไปค่ะ
มีตามมา
ตามมาข้างหลังเราใช่ไหม
เขาจะเลี้ยว
เราก็ไปได้เลยค่ะนี่แหละถ้าตามหลังเราไม่เป็นไรค่ะเนี่ยมองขวามองซ้ายอย่างเงี้ย
เหมือนเรา มีรถมา
เราก็ชะลอไว้ก่อน เพราะไม่รู้ว่าเขาจะเลี้ยวหรือเปล่านะคะ คันนี้ก็ขยับไปนิดค่ะค่อยๆเล็มไปทีละนิดแล้วก็มองขวาอีกทีนึงว่าพลังไปไหนเขาเลี้ยวไหม
โอ้ยมา
แล้วคันนี้ล่ะคะ โอเคแล้วเราก็ปล่อยเบรกค่ะแล้วเติมคันเร่งไปด้วยนะคะแล้วมองตามมิตซูบิชิคันนู้นค่ะมองตามป้ายทะเบียนคันหน้าไว้ แล้วอยู่ในเลนตัวเองก็ได้อย่าล้นเส้นเหลืองตรงกลางนะคะเผื่อคันหลังก็จะแซงเนี่ยค่ะกลับมาเลนตัวเองก็ได้ค่ะ แล้วเติมคันเร่งเบาๆแล้วมองไกลไปข้างหน้าแต่ไม่ต้องซิ่งเยอะนะค่อยๆไปตามที่เราไหวอะค่ะแล้วมองตามคันหน้าไปเราตรงไปเรื่อยๆเลย นะคะก็ลองใช้คันเร่งดูนะว่าแค่เนี้ยความเร็วเราได้ไหมถ้าเพิ่มกว่านี้นิดนึงเราโอเคหรือเปล่า แล้วตรงเนี้ยมีป้ายชี้ไปด้านซ้ายได้ก็ระวังรถออกจากซอยด้วยนะคะ ห้ามแอบมองกระจกมองข้างถ้าเรายังไม่เปลี่ยนเลนนะให้มองข้างหน้าก่อนอันนี้คุณนักเรียนเริ่มซิ่งนะ <laughs> เร่งหนีทุกคน แล้วมองไกลไปข้างหน้านะคะเสี้ยววิที่เรามองกระจกมองข้างอะค่ะ มันจะเซเลนเลย เนี่ยค่ะแล้วก็มองไกลไปข้างหน้า เนี่ยลองนิ่งเท้าตัวเองให้ได้ว่าความเร็วแค่นี้แหละที่มันคงที่ที่มันนิ่งสำหรับเราแต่ห้ามมองหน้าปัดนะคะ ข้างหน้าก็มีลูกศรบอกแนวโค้งเลยนะเป็นทางโค้งขวาทางโค้งก็คือเราสามารถค่อยๆบิดพวงมาลัยไปได้ไม่ต้องหมุน
ต้องปล่อยต้องปล่อยคันเร่งใช่ไหมเข้าโค้ง
ต้องดูว่าเราชะลอแล้วมันช้าเกินไปหรือเปล่าถ้าช้าเกินไปเร่งได้ค่ะโค้งแบบนี้ก็คือทางที่เราเห็นทางไปไกลๆอย่างเงี้ยอันนี้เร่งในโค้งได้ เนี่ยเราก็มองตรงมองขวาไกลๆนะคะ เนี่ยมันตาเสื้อม่วงก็เริ่มขึ้นรถแล้วก็ต้องดูระวังว่าเขาจะถอยหรือเปล่าแต่ทิ้งก็ไปก่อนนะดูเลนที่เราจะเลี้ยวก่อนนะคะ ซ้ายมือเป็นแอ่งน้ำห้ามหลบแต่ผ่านไปช้าๆไม่งั้นน้ำก็กระเด็นไปโดนคนอื่นเขาเดี๋ยวเขาต้องไปทำงานต่ออย่างเงี้ยค่ะ แล้วมองตรงนะอย่าจ้องหน้ารถคันอื่นนะคะก็อย่าล้ำไปหาเขานะขับมาเลนตัวเองค่ะ แล้วเติมคันเร่งไปเรื่อยๆเมื่อเราต่อเนื่องได้อย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้ถ้ามองไปข้างหน้าเราชิดทางไหนมากไปไหมคะ เนี่ยตามป้ายเห็นไหมคะมันเป็นโค้งซ้ายแล้วต่อด้วยขวาต่อ แล้วดูไกลๆมีใครจะสวนเลนกับเราไหมเพราะนี่เป็นโค้งเปิดถ้าไม่มีเราก็จะเลี้ยวง่ายขึ้นหน่อยนะคะแต่อย่ามองใกล้นะเนี่ยถ้ารู้สึกเร็วไปอะค่ะสลับเท้ามาที่เบรก แล้วก็แตะเบรกน้อยๆนะถ้ารถจะหยุดอย่างเงี้ยปล่อยเบรกเลยค่ะปล่อยเบรกให้หมดอย่าหลบน้ำนะเลี้ยวในเลนตัวเองก็ได้ค่ะแล้วมองซ้ายไกลๆค่ะมองไปสุดรั้วทางนู้นเลย ถ้ารถเริ่มนิ่งต้องเร่งเบาๆค่ะพวงมาลัยควบคุมไปด้วยนะเรามองไกลไปข้างหน้าเราจะนิ่งบนถนนจริงไม่ได้ค่ะ เรามองข้างหน้าไว้นั่นแหละเนี่ยถ้าเขาจะแซงทางโค้งเรายกคันเร่งอะค่ะไม่ต้องแตะเบรกอย่าหลบเขานะ โอเคเนี่ยเราก็โค้งของเราต่อค่ะ เนี่ยมองตรงมองขวาไกลๆนะคะอย่ามองรั้วตรงนี้นะมองทางออกไว้ค่ะแล้วไม่ต้องเร่งเยอะนะ เนี่ยถ้าไม่ไปก็เร่งแค่เบาๆค่ะเอาแค่พอผ่านโค้งได้ก่อน แล้วก็มองยาวไปข้างหน้าค่ะขับไปตามทางเหมือนเดิมเลยตรงนี้เห็นไหมมีป้ายอาจจะเป็นร้านอาหารก็ระวังรถเข้าออกนะคะ แล้วโค้งที่มองไม่เห็นคนอื่นก็มองเฉพาะเลนตัวเองไว้ค่ะเห็นใครโผล่หน้ามาปุ๊บอย่าไปจ้องเขานะนั่นเป็นเลนสวนนะคะ โอเค อย่าไปมองรถบรรทุกคันนั้นนะกลัวเขาจะเลี้ยวกินเลนเราไหมคะคันนั้น
น่าจะ
แล้วก็มองตรงๆไว้ค่ะ
แล้วเราต้องชะลอปะ
เนี่ยค่ะเราไปช้าๆซื้อเวลาไว้ก่อน นี่แหละซื้อเวลาไว้เยอะๆเดี๋ยวอย่าไปมองเขานะมองแค่เลนตัวเองค่ะ แล้วก็ใช้คันเร่งไปเบาๆเนี่ยถ้าเขาไม่ล้ำเลนเราเรามองตรงเลยค่ะ ซื้อเวลาโดยการอย่าไปนิ่งนะคะแต่อย่าเร่งหนีแบบเร็วขนาดนี้นะเอาแค่พอผ่านไปได้นะคะ เห็นไหมบอกแล้วถนนเส้นนี้มันเป็นทองคำของคุณนักเรียน มันไม่มีเวลาพักที่จะหยุดใช้พวงมาลัยเลยแบบนี้ถึงจะได้ทักษะนะคะ อย่าจ้องรถสวนเด็ดขาดนะเอาแค่ช่องว่างของเราอะค่ะเวลาสวนกับใครถ้าไม่มั่นใจแค่ยกคันเร่งแล้วผ่านเข้าไป คันนี้ก็มาฝึกเหมือนกันเห็นไหมกระต้วมกระเตี้ยมอยู่เนี่ย แล้วก็มองยาวๆไว้นะคะ ห้ามออกนอกเลนตัวเองนี่คือเบสิกที่เราต้องทำให้ได้ค่ะ นี่แหละพอมั่นใจไปได้ก็เร่งต่อเบาๆครัวริมวังเนี่ยมีรถจอดอยู่ไหมถ้าโล่งไม่มีใครจอดงั้นเราไม่ต้องระวังเขาไม่เอาท้ายออกมาแน่นอนก็มองหาทางออกของเราต่อไปนะคะ เนี่ยโค้งขวาเป็นโค้งปิดไม่รู้เลยว่าฝั่งนู้นน่ะโค้งมาเป็นรถบรรทุกหรือเปล่าดังนั้นก็ต้องค่อยๆไปและอยู่ในเลนตัวเองเหมือนเดิมนะคะเพราะส่วนมากเวลาเขาโค้งมาเขาใช้ความเร็วเขากินเลนเราแน่นอน แต่เราห้ามหลบซ้ายนะมองทางตรงแล้วก็มองขวาเยื้องๆไปด้วยนะคะ เห็นไหมขึ้นเนินนิดนึงอาจจะต้องใช้คันเร่งช่วยหน่อยไม่งั้นรถขึ้นไม่ไหวแล้วมองขวาค่ะ มองไกลๆมองยาวๆมองสุดถนนที่เราขับได้ไว้แล้วเดี๋ยวมือมันจะดึงให้อย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยถ้าได้มาฝึกเส้นนี้ทุกๆอาทิตย์อะ แล้ววันหนึ่งที่เราเลี้ยวแถวนี้พลิ้วแล้วอะค่ะข้างนอกเราจะไม่กลัวแหละ ไปมองก้อนดินนะคะนักเรียนมองหาทางออกมานะ
<laughs> พี่ว่าอะไรตัวอะไรนอนอยู่
โอ้โหมองเป็นตัวแล้วตอนนี้
กลัว กลัวเหยียบก็
โอ้ชีวิต และถนนเส้นนี้ต่อให้วันไหนวันไหนอะค่ะรถจะไม่เยอะจะประมาณนี้หมดเลย
<laughs> นึกว่าตัวเงิน เอาพี่รู้แล้วเดี๋ยวมาขับเส้นนี้นะ
แต่วันหนึ่งถ้าพอเริ่มเก่งขึ้นห้ามซิ่งนะเราจะซิ่งโดยไม่รู้ตัวเลยนะมองหลักกิโลทำไมคะทางเราอยู่ตรงนู้นค่ะเห็นเลข2ไม่ได้เลย มองสุดไปที่หลังคามุงจากตรงนู้นนะคะถนนเรามองได้ยาวที่สุดแค่ไหนมองไว้ก่อนเลย